Hi Hello สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Identity V ในโหมด แปดสอง และก็โดนไล่ และก็โดนเลย เออ แล้วเราก็อยู่ในโหมด แปดสอง ตอนนี้เราเจอแอน เราเจอแอน แอนคือให้หนูรีวิว skin แล้วก็เปิดคลิปก่อนได้ไหม นะ เออเออนั่นแหละแม่ไปไล่คนอื่น แม่ไปไล่คนอื่นนะ เดี๋ยวหนูไปเปิดคลิปก่อน เดี๋ยวหนูกลับมา และตอนนี้นะคะเราอยู่ในโหมด แปดสอง หรือโหมดรวมพลังผู้ล่า และตอนนี้เราอยู่ในโหมด แปดสอง นะคะ หรือโหมดรวมพลังผู้ล่าเรามากับนักกีฏวิทยา skin ใหม่ล่าสุด ล่าสุดร้อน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 เก็บปัญหาไม่เจอ เดี๋ยวฉันซื้อดับลินกินก่อน ฉันซื้อดับลินกินก่อน เพราะว่าแถวนี้ไม่มีเพื่อนให้อยู่เลย ฉันต้องช่วยตัวเองไปก่อน แกมันไปตีเพื่อนที่ประตูอ่ะ เพื่อนหนีไปฝั่งนู้นแน่เลย เดี๋ยวมันน่าจะไปตามเก็บเพื่อนต่อนะ ถ้าเพื่อนอยู่แถวนี้ อุ้ยแกแกมาจากไหนเนี่ย มาอยู่ก่อน แกตอนนี้เครื่องไม่เดินเลย Oh my gosh คือตอนนี้ทุกคนวิ่งเล่นกันหมดนะคะ วิ่งเล่นกันหมด ทุกคนไม่ปั่น ดูเหมือนจะเป็นหน้าที่ของฉันอีกแล้วในการปั่น Oh my gosh อืม อืม มันไล่เพื่อนเราอยู่นะคะ เออ เกาะทองเวอร์ เกาะทองเวอร์แกเดี๋ยวรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมันวางเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันมาไล่ฉันต่อ นั่นไงมึงเดินมาแล้ว อุ้ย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 หลบแมวเลยค่ะ หลบแมวเลยค่ะ หลบแมวนะคะ อุ้ยอุ้ยมึงมันสไลด์มันน่ากลัวมากอีเหี้ย อุ้ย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 เดี๋ยวจูก่อนนะคะ จูกวนก่อนค่ะ วนก่อนค่ะแม่มาค่ะ สักสองสามรอบมา มาค่ะรอบที่หนึ่งเออโอ้ยเหี้ยแม่งไม่รอบที่หนึ่งแล้ว กูเปลี่ยนที่ก่อนเดี๋ยวกูเปลี่ยนที่ก่อน เออโอ้ยแกฉันไปช่วยเพื่อนมาเมื่อกี้ แกตีฉันอีกแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ยแปนพิมพ์เป็นไร เดี๋ยวเราเครื่องนี้ให้เสร็จ อ่านี่ใช้ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้ให้เสร็จ เดี๋ยวเราจะไปให้เพื่อนฮิวให้ ซึ่งเพื่อนเราอยู่ตรงสะพานตรง ตรง ตรง ตรงนั้น นี่เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนไปฮิวให้เรา แล้วก็ไปรับผิดชอบชีวิตเพื่อนเราด้วย เพราะกูจะไม่ไปช่วยแล้ว กูจะปั่น แกฮิวให้หน่อย ฮิวให้หน่อยจ้าสองคนเลย มาปั่นก่อนก็ได้จ้ะ ปั่นก่อนก็ได้พี่ไม่รีบ พี่ไม่รีบค่ะ โอเคเสร็จแล้วมา ฮิวให้ก่อน โอ้ยกลับมาฮิวก่อน เออเออฮิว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 เออ นั่นแหละค่ะน้องรัก เดี๋ยวเราฮิวเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของ เดี๋ยวเราจะซื้อวิ่งเร็วละหนึ่งอ่า เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อ เอ่อ ซื้อน้ำหอมดีไหม แต่ฉันว่าน้ำหอมไม่ได้ว่ะ ฉันว่าวิ่งเร็วหนึ่ง อ่ะ ในนี้หนึ่ง เจอแน่ แกเพื่อนล้มหมดแล้ว แล้วสามเครื่องอ่ะ แกฉันไม่ปั่นไม่ไหวนะเว้ย แกฉันปั่นไม่ไหวนะเว้ย แกกิ้งก่าอยู่นี่ เดี๋ยวฉันไปช่วยเพื่อนก่อน เพิ่งบอกว่าจะไม่ช่วยเมื่อกี้ อ่ะไป เอาเดินสิ เออ คิดว่า เอ เอฟ เค นะคะ ไล่ปะ ไม่ เรากลับไปปั่นเครื่องเดิมมีไหม แกดูสิเพื่อนเราไม่หยุดเลยอ่ะ แกแล้วฉันจะเอายังไงทีนี้ ฉันควรจะไปช่วยคนนั้นหรือเปล่า อ๋อ นั่นไงมีคนไปช่วยแล้วนี่นา เราปั่น ปั่น อ๋อ ต้องลงก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะปั่น แล้วก็รอช่วยเพื่อนคนนี้ แกเครื่องไม่ทันแน่เลยอ่ะ โอ๊ย แพนิคอีกแล้วเจออย่างนี้ทุกคลิปเลย แกรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันดึงเอง เดี๋ยวฉันดึงแกเองเว้ย ไป อุ๊ย ฉันได้ยินเสียง นั่น มันอยู่ข้างหลัง โอ๊ย ข้างหน้าก็มี ข้างหลังก็มี โอ๊ย กลัวไปหมด ตายละ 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 เอียนมา อุ๊ย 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 ว้า อุ๊ย อุ๊ย แก ฉันจะทำยังไง ฉันควรดึงแกไหมเนี่ย โอ๊ย ไหนๆก็มาแล้ว มาดึงเลยมา อุ๊ย อุ๊ย กิ้งก่าอีก อืม ยิงเลยแล้วกัน ยิงเลยแล้วกัน หลอก เออ เออ ไป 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 แกไป จากนี้ชีวิตใครชีวิตมันนะจ๊ะ ไม่มีวันฟาร์มรักให้ไม่ได้ ไม่มีวันฟาร์มรักกันไม่ได้ อุ๊ย แก แฉลงอยู่ตรงนี้อ่ะ ซื้อ ต้องออก ต้องออกท่อปะ โอ้ยไม่ว่ะ ฉันว่าฉันต้องจูอีนี่ก่อน ฉันต้องจูอีนี่ก่อน อันดับหนึ่ง กันหน้าต่าง เอื้อ แกมันยังตามมา แกมาตามฉัน แล้วตรงนี้ไม้ไม่มีค่ะ อุ๊ หลบ อืม ไม่ต้องหลบเลยค่ะ กระโดดไม่ถึง อืม ตีวืด วืดอีก โอ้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  อุ๊ย แก มันตีแมลงฉันหมดแล้ว อุ๊ย แกมันกระโดด อืม ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ กับฉันไม่ง่ายค่ะ ฉันไม่ง่ายค่ะ ฉันไม่ง่ายค่ะ เอาไงคะ เอาไงคะ ก็วนค่ะ ก็วนค่ะ แค่นั้นค่ะ วนค่ะ แกมันไปไหนแล้ว อุ๊ย แกมันกระโดด กระโดด อืม ฉันสวนค่ะ สปินหน้าต่างค่ะ โว้ย บิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย แกยังรอด ยังรอด ตรงนี้มีไม้ ตรงนี้มีไม้ โอ้ย ตรงนี้ไม้ยังครบ ไม้ยังครบ อืม โอ้ย ฉันโดนแล้วแกหนึ่ง โอ้ย เอาไงดีเนี่ย ตรงนี้ไม้ก็ไม่มี โอ้ย ฉันจะทำยังไง อีกรอบไหมพี่ อีกรอบไหมคะ แกเล่นที่เดิมดีกว่ามาเลย พี่มา พี่มากับหนูมา สองคนมา เราต้อง เรา เรามีเรื่องให้คุยกันหน่อย อืม พี่กระโดดอีกละ อืม หลอก อืม พับ ว้าย พี่คะ โอ้ย แกฉันจะตายอีกแล้วเหรอ แก ฉันตายอีกแล้ว ฉันตายทุกคลิปเลย อุ้ยนี่ไงเพื่อนมาช่วยเราแล้ว เพื่อนมาช่วยเราแล้ว ซื้อแฉลงได้ปะ ไม่ได้อะแกมันดักเนี่ย โอ้ยฉันต้องจูอีกเหรอ มาค่ะพี่มา วนกับหนูอีกมา ตรงนี้มา อีกสักสองสามรอบมา โอ้แกเข้าไม่ทัน แกฉันไม่อยากขีด ฉันไม่อยากขีด พี่ปล่อยหนูไหม พี่คะ ให้โอกาสหนู ให้โอกาสหนู จะมีคนมาช่วยฉันอีกปะ จะมีคนมา นี่ไงมาแล้ว อุ๊ยอุ๊ยแกเธอเราช็อก อุ๊ยแก เออ โอ๊ยแกรีบไปเร็ว หนีไป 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 กูว่าตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ มาอุ้มละ ศพ ศพ ไม่ ตายแล้วเหรอ ไม่